สวัสดีครับผมชื่อชีต้า น้องชิลี่
น้อง
พี่วันนี้เรามาทำกันเลย มาได้ไงเนี่ย อดใจรอสักครู่นะครับ
โอน้อง
เพลงเหรอ
พี่วันนี้เรามาทำกันเลยแหละ
อ๋อต้องถ่ายไปเรื่อยๆ
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว สารคุณไปเรื่อยๆพี่จิกขนมปัง
อ่ะ
ชิลี่เสก แฮมนะ พี่เสกชีสพี่
ต้องถ่ายไปเรื่อยแบบว่า
ชิลี่เสกขนมปัง เอากี่ชั้นดี
เอาอีกชั้นนะ
เอากี่ชั้นดิ สามชั้นไหมสามชั้นไหม
ให้ประมาณนี้ไหม
กินหมดหรือเปล่า ปลาก็มาให้กำลังใจ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชแฮมชีสกัน
โอ้ยแล้วมันต้องมีทำยังไงอะ
ต้องมีขนมปัง
แล้วก็
ชีสแฮมหมูด้วย
แฮมหมูด้วยแล้วมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่ต้องเผาปิ้งอะไรเลยเหรอ
ต้องปิ้งในไมโครเวฟ
เราต้องปิ้ง อ๋อต้องปิ้งในไมโครเวฟนะแล้วเราทำเป็นเหรอ
ทำไม่เป็น
เอ้า
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นแล้วทำไงอะ
ให้มือเสก
เอาเหรอเสกเดี๋ยวลองเสกดูนะเอามาไหนว่าจะเสกไหนเสกให้ดูหน่อยสิ
เอาไปเลย
ไอเดี๋ยวยังไม่เสกเลยเสกลงจานเสก โอ้ยมาจากไหนอะ
เฮ้ยมาจากไหนอะ
เอ้าแล้วต้องเสกอะไรต่อล่ะ
เสกชีส
อ่ะเอาชีสเอาขนมปังออกก่อนเดี๋ยวเรียกชีสมา
ฮะ
เอาเสกใหม่เสกใหม่เสกใหม่
ยา ปี
เอ้า
เฮ้ย
มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
เอาเสกอะไรต่อเสกอะไรต่อ
เสกแฮม
เสกแฮมนะเอ้ามาต่อเลย
ยา ปี
โอ้ยโอ้ย
ทำไมตกมาสองอันน่ะ
โอ้มีแฮมอะไรบ้างเลย
แฮมหมู
กับ อันนี้อะไร
โบโลน่า
โบโลน่านะ อร่อยไหม
โอ้น่าจะอร่อยนะ
กินก่อนไหม
ไม่ได้
ไม่กินไม่ได้เหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกนะ
อันนี้ยังไม่สุก
ต้องเอาไปทำอะไรต่อ
เอาไปเวฟ
เอาไปเวฟ
แต่ยังไม่มีไมโครเวฟเลย
ได้อ้าวเดี๋ยวเสกไมโครเวฟมาเอานะ
มาได้ไงเนี่ย
เอ้า ไม่ใช่ไมโครเวฟอีกอันนี้อะไรเนี่ย
อ้าวนี่มันหม้ออบลมร้อน
ใช่ไหมหม้ออบลมร้อนใช้ได้ไหมอ่ะ
ใช่ มา ใช้ได้
ใช้ได้เนาะอ่ะ
ทำไมเสกผิดล่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยว สงสัยท่องคาถาผิด
อ้าว แต่เมื่อกี้ไม่ได้ท่องนะ
อ้าว เอาไปท่องนะอ้าวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
แต่การกินน้ำ
ไม่เป็นไร
ใช้นี้ได้ใช่ไหม
เหรอใช้ได้ใช้ได้งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเอามาอบนะ
เริ่มจากอันนี้ก่อนขนมปังจงมาปิ้วปิ้ว ใส่แฮมหมู
เอาวางแฮมลงไปเลย
ปะ
ตามด้วยอะไรนะ
ชีสครับ
อ๋อเราจะใส่อะไรเพิ่มอีกไหมอ่ะ
โบโลน่าครับ
เอาใส่โบโลน่าลงมาเลย แล้วใส่อะไรอีกนะ
ใส่เหมือนเดิมอีกชั้นหนึ่งครับ
เอาใส่มาเลย
ปิ้ว
เบี้ยว <laughs> อ่ะจัดตรงๆก่อน อ่ะต่อมา อะไรนะ
ปิ้ว
อ้าวไม่ตรงจับให้ตรงก่อน
เบี้ยวอีกแล้ว
อ่ะ
ใครวางให้เนี่ย
ชีสมาชีสมาเอาชีสมาเอาจัดดิจัดด้วยมือเถอะ <laughs> เดี๋ยวไม่ตรงโอเคอ่ะวางวางวาง
ต่อไป
วางเลยวางเลย
ชีส
เอาวางไส้กรอก
วาง
ปึ๊บอ้าววางโบโลน่าเสร็จแล้วทำไงปิดด้วยอะไร
ปิดด้วยขนมปังครับ
โอเคเรียบร้อยนะ ต่อมาเราไปทำอะไรกันต่อ
เอาไปอบครับ
เอาไปโขกนะอบในหม้ออบลมร้อนนะเอามาใส่เลย
วางเลยขนมปัง
อ่ะใส่
ใส่ลงไปเลย
อ้าวแล้วต้องอบยังไงเนี่ยสอนหน่อยสิ
180 องศาเป็นเวลา8 นาทีครับ
อ๋อ8 นาทีนะอ่ะเดี๋ยวบิดให้
ที่180แล้วเหรอ
80แล้ว180แล้ว โอ้โหอัน
ใจรอสักครู่นะครับ
โอเค
ใกล้จะเสร็จแล้ว
กลิ่นหอมมากเลยเนาะ
ใช่กลิ่นหอมมากเลยครับ ใกล้เสร็จแล้ว มาแล้วครับตรงนี้กลิ่นหอมมาก ปูเสร็จแล้ว
เอ้าออกมาแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหเมียมเชียว
เกรียมกำลังดีเดี๋ยวฟังเสียงนะครับได้แล้ว โอ้กรอบมากนะหั่นอย่างนี้ดีไหม
หั่นได้ไหม น้องๆหนูๆให้ผู้ใหญ่หั่นดีกว่านะ
เอ้ย
เสียงกรอบ
โอ้ย กินมาหน่อย
เปิดขึ้นมาสิ เดี๋ยวเป็นไงบ้างเอาโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโอ้โห
ว้าว อยากกินแล้วอ่ะดู
เอ้าลองกินกันเลย
อร่อยมากเลย
เหรอ
ไว้พบกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ อร่อย